หลวงตาอยู่
จังได๋งวดมันคันคือเขาคักเขาแน่แท้เขาคักเขาแน่แท้ ขังลุมเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยเจ็ดหนึ่งตรงๆเลย
บ่ถือแต่เค็งหัววะบ่ถือแต่เค็งหัววะ
บ่ถืกแต่แข้งหัว
นี่
โอ้
มาเถอแข้งหัว
ยมันก็ตัวนี้เนาะ
มาเถอแข้งหัวคนมาซื้อ
ไปวงกลมแดงดังคักดังดังคักเดี๋ยวคนจับแต่ตัวนี้เดี๋ยวไปเสือ
อ่า ครับ
บอกวงกลมแดงบอกวงกลมแดง
อืม
บอกวงกลมแดง
เจ็ดหนึ่งอ่ะ
ก็พอดีตัว
เจ็ดหนึ่งหมดหลวงตา
เอ๊ะ ก็เจ็ดหนึ่งแล้ว
เจ็ดหนึ่งมังกลมเหรอ
อ้าววงกลมแดงกัน
สการคร
เออเออั
บหลวงตาแต้ม
เออ
งวดนี้บ่ได้หลวงตาแต้มแล้วหลวงตาเต็มเต็ม
หลวงตาเต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม
เจ็ดหนึ่งเต็มเต็มล่าง
เจ็ดหนึ่ง
เขาตรงเลย
ข้างล่างเนาะ
เอาเอานินิมนต์หลวงตาครับนิมนต์
เขาเต็มเต็มไปพุ่นไปพุ่นมองเก้าพุ่น
โอเคของ
ไปเถอะ
พุ่นแล้วมองข้างๆพุ่นละ
ค้างๆว่ะ
คนมันจะใช่
มองข้าง
ค้าง
มองข้างๆ
ๆมองเคยออก โอ้มา
ต้อง
นี่ใบไหมนี่ใบไหมได้ละจีใบมัน
ยังยังครับ
เอาละจี
บอกแล้วต้องให้หลวงตาน้ำค่อยสิขัง
เนาะให้หลวงตาเอาให้ตัวเนาะ
ผมมาแล้วมองหันมันบ่ได้เห็นหลวงตาแล้วบ่ขังซะเด้ นี่ ของแท้ต้องได้ยินจากปากหลวงตาแต้ม นะครับผมนิมนต์ครับนิมนต์นิม
เมื่อนั้นได้ท้ายได้เมื่อนั้นได้ท้ายได้กระดานเราไปหลวงตา
นต์ นิมนต์นิมนต์
มือนี่มาหลวงตาอยู่
จังได๋งวดมันคันคือเขาคักเขาแน่แท้ ขังลุมเจ็ดหนึ่งตรงๆเลย
บ่ถือแต่เค็งหัววะ
ๆบ่ถืกแต่แข้งหัว
นี่
โอ้
มาเถอแข้งหัว
ยมันก็ตัวนี้เนาะ
มาเถอแข้งหัวคนมาซื้อ
ไปวงกลมแดงดังคักดังดังคักเดี๋ยวคนจับแต่ตัวนี้เดี๋ยวไปเสือ
อ่า ครับ
บอกวงกลมแดง
อืม
มาเสียงหัว
นี่แหละต้องของแท้
นี่ของแท้
แต่ของแท้
ต้องของแท้ต้องยินเสียง ถ้าบ่ยินเสียง
งวดนี้ก็สิงวดนี้ดีเด้
งวดนี้ตัวใดครับ
เออต้องต้องดูว่า มันมันสิบสามเป็นบ่
ครับ
ก็บอกออกสิบสามจะออกสองสามนี่
เอา
อ่านี่มัน รัดแล้วรัดไปแล้วกันตามมาออกหกสามมันจะออกเจ็ดสามนี่
งวดนี้นะ นั่น
มันก็ตัวเดียวเลยสูตรตัวนี้
รัดไปแล้ว
เจ็ดศูนย์นี่
มันสิไปใส่หลอดงวดนี้
โอ้ย
มันจะจะรอดโอ้ย
เขาอีกงวดนี้เขาอีกคนฝันยังดีตัว
อืม
ฝันดีเขาซื้อจนเนียนแล้ว
ผมฝันยังดี
ฝันมาจากไหนครับ
มาเนี่ยหลวงตา
เขาฝันอันนี้ยังดีตัวนี้ ฝันดี
ฝันดี
ถือแล้ว
ถือแล้ว
แห่หางวันใส่กับบ่รอด
โอ้ย มันบกไกลกันเลยก็มึงเห็นแล้ว
บ่ไปกัน
โอ้ยมันไปเสียคนแล้ว
ครับ
เข้าไปแล้วออกมาเมาแล้ว
อืม
ครับ
บ้านตูมถือบ้านบ้านเลย
เนี่ย
บ้านตุม
มันตูมถือเบิดบ้าน
ไอ้นี่บ้านตูมนี่
ถือเบิดบ้าน
โอ้ย
เจ็ดหนึ่ง
นี่ออกมาเอาเลยวะ โอ้ยเอาไปบ่ซื้อตัวละสิบบาทนี่มาเข้าเนี่ยเลย
อืม ซื้อหน่อยแท้เพราะได้
ตัวละสิบบาทเลย
เขาเขามีทุนน้อย
สุดสุดสุดเก่าๆนั่น เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้า
แปดแปด
พอเออบอกแค่นั้นเลยแต่มันมาคูตาย
งวดนี้นะ
ไรอย่างเดียวว่างั้นน่ะ
ครับ
มองไม่ออกเก่าๆน่ะ
ครับ
เอาเอาเด็กเอียงศูนย์เจ็ดดิ เออ
งวดนี้ไม่เป็นเป็นตาเบิ่นบ่หลวงตา
นะ
งวดนี้เป็นตาเบิ่นบ่
ว้ายมันก็มาสูตรดีแล้วดิ
สู้นี่เตี่ย
สูตรนี้แหละ
สูตรนี้
เอาให้หลวงตาวงกลมให้งวดนี้
มันก็ลัดอดีต
ต้องให้หลวง
นี่ลัดอดีต
รับไปหมดแล้วแล้ววะ
ถ้าประมาณหนึ่งสาม
เนี่ยมันก็จะมาสองสามนี่
มันจะมาสองสาม
เออ
สอดมานี่
เนี่ยบัดนี้กันตามันประมาณหกสามมันจะมาสามเจ็ดสามนี่เห็นบ่
ถ้าบ่ถ้าบ่
มันลบเข้าไว้อะ
บ่มาหกสามมันเจ็ดสาม
เออ
รับไปหมดแล้ว
รัดไปเบิด
มันละเลยดิ
บ่มีบอกขาด
อันนี้สองตัว
เฮาก็เด่นเนี่ยเด่นห้าศูนย์นี่
นี่แหละครับตัวเด่นนี่แหละสำคัญนี่
อ่าเนี่ยตัวเด่นมันอ่า
ต้องสังเกตที่ตัวเด่น
อ่า
ห้าศูนย์มาครับนี่
แมน
นี่แหละ
<laughs>
นี่ ห้าศูนย์ถ้าว่าห้าศูนย์มันจะเป็นตัวใดเนี่ยครับ
นะ
หกศูนย์บ่
แมนแมน
เพราะว่า ตัวเด่นนี่ต้องสังเกตดีๆ
แมน
ครับ
บางทีก็เขียนเขียน
งวดบางหันให้เด่นสามหนึ่ง
แม่น
เด่นสามหนึ่งเดี๋ยวออกเจ็ดหนึ่ง
มาออกเกียรติหนึ่ง
อันนี้ก็เด่นเด่นห้าศูนย์มันก็เขาก็มันก็มาเข้ากันดิเออดึงไปตัวหนึ่ง
นะหลวงตาขอเบิ่งเนี่ยบัด นะเรา
อุ้ย
แม่งล่ะ โอ้ใจเย็น
ผมกัดมาหน่อย
สามตัว
ๆสามสามตัวมือนั้นเขา
หัวกลางหกศูนย์ก็มีเลยล่ะ
บ่ได้ เห็น
หืม
ศูนย์หกก็มีเลยเก้าเก้าเก้าศูนย์หกเลย
เห็นแต่ตัวนี้นี่นี่นี่ เขียนเขียนอยู่กระดานนี่มือนี่ไทยไทยแต่ตัวนี้ไปเพราะว่าบ่บ่พอหลวงตา อันนี้หลวงตาอยู่กับตัวเดียวกันนี่ละนี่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 
โอ้ย
เอา หนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก
มันแค้นเนี่ยเขาถือขักอ่ะมันแค้นเนี่ยพวกเรา
เด่นห้าศูนย์
ถึง
เป็นแสนเนาะ
โอ้
เออเก้าเก้าศูนย์อะไรนะเก้าศูนย์หก
ครับ
ก็มันก็มี
เก้าศูนย์หก
มันมีศูนย์มีอันนี้ว่ามีหามี
ครับ
อย่างนั้นหกอยู่ทั้งนั้น เก้าเก้าเก้าหกหกเก้าอ่าบัดนี้มันไม่ศูนย์ห้าอย่าง
บัดนี้สามตัว
เฮ้ย
หลวงตา
มันก็
อันนี้แม่นบ่
มันก็เข้ากันแมน
สามตัวอันนี้ตัว
แมน เนี่ย
สามสี่เก้า
เออ
กับศูนย์
นี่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 เนี่ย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 มันจะมาเนี่ยมาหลักเนี่ยอ่าขันมันบ่ขันมันบ่ออกหาศูนย์มันจะออก นี่
ศูนย์สี่นี่
เฮ้ย มันจะมาแต่กับมันลงหากับตับเป็ดที่นี่ ลักเก้าอย่าลืมเด้อบนเส้นหนีเลย
แล้วก็วันนั้นนี้
เก้าอ่ะ
เออเก้าสองเที่ยวล่ะ
เก้าวันนี้เด้งวดนี้
บ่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 
ศูนย์ได้หลวงตา ศูนย์อยู่บ่วันนี้
เฮ้ย กับมันมาลักศูนย์บ่บ่บ่พูดว่าตับกับตัวนี้กับตัวนี้ตัวตัว
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนี่ย
เออ
นี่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 ศูนย์ห้าศูนย์
เออ นี่ แม่
อ๋อนี่
เมื่อกี้เฮ็ดแม่นไม่ก็ได้เดินแม่มัน อย่าทำเศร้าออกตัวนี้ไม่เลขนี่ มันเป็นเลข
อืม ยามแต่รัฐบาลเศร้าออกก็ติ
บทอันนี้ ว่าแต่มันเลขปลดหนี้สิ
เออเลขปลดหนี้
เลขปลดหนี้
เออบ่ซื้อต้องคนบ่ถือแล้วคนบ่ซื้อ
ไม่ใช่เลขติดหนี้นะวันนี้
เออ
เลขปลดหนี้
เลข
ไว้
เลขปลดหนี้ไม่ใช่เลขติดหนี้หลวงตาว่าว่าดูได้ครับนี่
เลขปลดหนี้แม่บ่แม่นได้ไปเขียนได้เขียนเอาได้หรอ
อ๋อพี่น้อง เด่น
เออ ถ้าคนใดคนใดมาเอาออกจากงานปีนี้เดี๋ยวคนจะจักเกียมันก็เอามาแกล้งกันเลย
สามสี่เก้า
เด่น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 
เออ
อ่ะมีสามตัวพี่น้อง
เนี่ย
สองตัวในคลิปก่อนก็เลยลงไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ก็ให้เบิ่งอีก
มันมันมันก็ส่วนกันไปคือกันเขาก็
ครับ
ห้าศูนย์
ส่วนรัดไปคือกันตัวมันอีหยังล่ะ
ส่วนส่วนลง
มันก็ยังไร
มันก็มีศูนย์หาอยู่อยู่
เออ
อยู่สามตัวน้ำอยู่
แม่น
อ่ะเอาปากกาแดงมาให้
อ่ะ
หลวงตาแล้ววงกลมให้
แคปเด้อบ่เนี่ยเอาหลวงตาวงกลมเอาเขียนใหม่วงกลม
ครับเอาหลวงตาครับนี่ครับ
ปากกาแดงวงกลม
วงกลม วงกลมให้ครับ
โอ้เอาเจ้าเด่นไปกันดี
สามตัว
ฮะเอาปะต้องเด่นคักๆได้เหรอ
เอาเอาคัดเด่นเด่นจากโตบ้างไงหลวงตา
มันจะไปในรอด เอาให้คักๆได้นี่
ป้าเสียงเลย
วงกลมเลยหลวงตา
อืม
ยังไง
วงกลมสีแดงแดง้
โอ ย
หลวงตามักตัวไหน
เปิดวงกลมเปิดปากกาให้เราไหม
เตะ เตะเตะมึงเตะมึงด้วย
เขียน
เตะมึงเตะมึง อืม
เอาปากกาปากกา
แต่ว่าจักติติแม่หรือบ่แน่นะเด้อ
ตัวใดเราเนี่ยเอา
เอาเอาที่ให้ให้วงอัน เราที่เขียนให้ไหมได้จริงเอา เนี่ย
มันเข้ากันกับตัวนี้เลย
เอาแต่ใส่รูปบาท
ดึงเลย นี่นี่
เก้าหนึ่งสาม
สาม
เออเก้าห้าสามเก้าเก้าหนึ่งสามนี่
เก้าหนึ่งสาม
ขันเก่าขันเก่ายังไงนะ
เออคันขับมันมานะ คันคันมันมาเก่าแล้ว
เอาคือว่ากันมา เอานี่ละเอา
แดงเอา
บ่ไกลบ่ไกลสิ
อืมถันมาเก่าอ่ะ
เออ
ขันเก่ายังก็จะเป็นเก้าหนึ่งสาม
แม่
หลวง
ส่วนใน
อยู่ในนี้ละอยู่ในนี้ละเรียนโอเค
ตาว่า
ส่วนในตัวนี้หลวงตามักตัวใดครับวงกลมไปเลยบ่
แท้ละ นะ
ขอวงกลมให้นะครับวงกลมสีแดงๆให้เนี่ย
ขอวงกลมไปนะครับ
ขอให้หลวงตาวงกลมสีแดงๆให้นะครับนี่
เอาละ
เอาตัวออกเด้อหลวงตาเด้อ เอาตัวออกเด้อ
ลุ้นลุ้นพี่น้องสิวงกลมปึ๊บ
เจ็ดสาม
นี่
ข้างล่าง
เออ
ข้างบนนี่ครับตัวใด
เออนี่นี่
ข้างบนตัวใด ข้างบนวงกลมตัวใดวงกลม
บน
สามตัวนะครับ
สามตัว
นี่สองตัว
สองตัว
เดี๋ยวก็มั่นใจตัวนี้เลยนี่
นั่นนะ
นี่
นี่
สองสามอ๋อ
อ้าว
ได้แล้วครับออกแล้วงวดนี้
วงกลมตัวแดงๆพี่น้อง
เอาบาดนี้ให้พี่น้องเบิ่งคักๆอีกเทื่อนึง
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว วงกลมสีแดงๆพี่น้องมักชอบกระจัดไปเลยนะครับผมสำหรับหลวงตาแต้ม
ให้พี่น้องเบิ่งคักๆอีกเทื่อนึง
ในงวดวันที่ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ออกแท้ งวดที่แล้วพอถึงแต่เสาหัวแล้วว่า
โอ้ย
บันแค้นถือเบิดบ้าน
นี่ คันเล่นเล่นเลขเล่นเนี่ยซื้อหนึ่งได้แต่ว่าเงินเขา
อืม
บอก เล่นเลขหนึ่งวิ่งเลยมันออกสามหนึ่งเนาะ
วิ่ง
วิ่งหนึ่ง
งวดนี้วิ่งตัวใดครับงวดนี้
ฮะ
ตัวนี้วิ่ง
งวดนี้วิ่งตัวใด
นี่นี่
ให้วิ่งตัวใดครับงวดนี้
มันมันมันหากับศูนย์นี่ไปตัวหนึ่ง
หากับศูนย์
เออหาหากับศูนย์นี่มันจะไปตัวหนึ่งไปจนได้เลยบ่บ่พลาดเลย
วิ่งหาตัว
เออ
ห้า
วิ่งหา
เออ
หากับศูนย์ต้องมีตัวหนึ่ง
แม่น
ไปตัวหนึ่งเรา
เบิ่งมันมีสามกับกับหนึ่งดิ
ความหมายเนาะ
เออบอกว่าเล่นสองตัวเล่นวิ่งเลย เออ แต่ว่าแต่ที่มัน ทั้งล่างทั้งบนเนาะมันได้เสียเงินหลายวะคันหนึ่งกันหนึ่งไปเลยสักกันนี่
เนาะ
มันมีล่างมีอันอีกอะ มันกินเอาอีก เออ
<laughs> มาให้ก่อน <laughs> เอา
มันกินคนละช่องเลย
ตัวเลขก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งอีกทีนึงครับเบิ่งอีกทีนึงเบิ่งอีกทีนึง
เขาก็พอได้ใส่เงินแล้วมันตูมเนาะ
ก่อนจะ
ลงเขาถือคนละ
อืม
ล่ำลากันไป
ร้อยสองร้อยเนาะ
แคบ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 
ครับ
เออกูก็สืบเนาะกูก็ตามมา
แคบ
เก้าหนึ่งสามท่านเขียนให้เด้อนะเก้าหนึ่งสาม
เออ เออ
ตัววิ่งวิ่งห้า
ที่หลวงตาเราเขียนให้ที่หลังเก้าหนึ่งสาม
อ๋อสีแดงแดง
สีแดงแดง
เก้าหนึ่งสามเดิมเขียนด้วยนะครับเก้าหนึ่งสาม
นี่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 
นะครับเก้าหนึ่งสาม
นี่ตัวนึง
เอา
นี่เอา
นี่เก้าหนึ่งสามนี่ที่เราเขียนให้
เก้าหนึ่งสามนี่เราเขียนให้ที่หลัง
นี่เก้าหนึ่งสาม
อืม อ่ะ
โอเคครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ อ่ะกรรมสการครับหลวงตา
กราบนมัสการครับ
มันใกล้ของเพิ่นบ่ล่ะ